สวัสดีผมในช่องเกมมังงงทีวีนะครับวันนี้ก็เราจะมา เปิดกล่องนะครับโอ้โห แล้ววันนี้ มีแขกรับเชิญมา คนเดียวนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผม
ตัวเบอร์หาแม่มึงเหรอ
เฟิร์สวันว่างๆนะครับพรุ่งนี้ไม่ว่าง
มีใครบ้างแนะนำตัวดิ
ชาติหน้าว่างนะ
ใครบ้างครับ
สวัสดีผมปั๊บ
สวัสดีครับผมรักครับ
สวัสดีกูบี
สวัสดีครับ
ชื่อเฮียอะไร
ล่อไอ้เหี้ยเนี่ย
ชื่อชาครับ
ชาเย็นปะชาเย็นที่ไข่มุกปะ
แล้วก็ผมด้วยนะครับชื่อโกะ
ไอ้ชีนี่เล่นตัวสุดแล้วเนี่ยแม่งก็จะมา
ชาดำครับชาดำครับมันชื่อชาดำ
อ่ะ
แล้วก็มีโก้ด้วยครับเป็นตัวเสริม
เฮ้ยอย่าตีดิชาจะตีดิ
กูคิดว่าไอ้เซเว่น
วันว่างๆก็คือโก้
เฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรวะ
ไอ้นี่มันเป็น
เล่นเกม
เก็บเอาไอ้เหี้ยเก็บอะไรแล้วเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะ
แล้วด่าอะไรอ่ะ
ด้านลัคกี้บ็อกมา
เปิดกล่องครับตอนนี้เราไม่เปิดกล่องนะครับ
ใจเย็นพี่โตพี่โตใจเย็นพี่โตพอก่อนเดี๋ยวมันตาย
โอเคครับเอาไป
ตายแล้วนะขนาดชาน้อยแม่งกูตายไปแล้วนะ
โอเคอันนี้เล่นโอ้โหค้าง มันค้างจังเลยวะ มันค้างนะครับทุกคนต้องขอไปด้วย
กูไม่โต
ทุกคนดูดิ
มึงไปโตนี่ที่รังรถ
นิ้วในหาย
หาได้เหรอมาอยู่ใกล้ๆกูดิ
โอเคมาแล้วมาแล้วใกล้ละโอ้โห
โอ้ โหเน็ตดีเลยว่ะ
โอ้ยแต่กู
เฮ้ยไปใกล้ๆกูเน็ตดีเว้ย
ฮะ
นั่งใกล้ๆไอ้ตูด
กูเหี้ยนี่ก็ยืนโง่
มาเล่นยางมา
อ่ะ ทุกคนจะเลือกอะไรก็ได้อ่ะ
กูเอาสีฟ้า
ก็สีส้มไอ้เหี้ยตัวของพ่อมึง
กูเขียว
เฮ้ยกูขอสีแดงเฮ้ย
กูสีแดง
กูเขียว
กูเอาสีเขียว
กูเอาน้ำเงิน
ไอ้รักก็ได้ไอ้รักไอ้รัก
ส้มกูส้มกูส้ม
อาจำไว้นะจะมีคนหนึ่งมีสวิตช์2 คน
แล้วก็สีไหน
แล้วก็มีไฟ1คนนะจำไว้นะ
เฮ้ยกูขอสีแดงได้ป่ะเพราะกูเป็นตัวสีแดงอ่ะ
กูเอาได้ยังไงเนี่ย
เออได้ได้ได้
ไอ้นี่กูเปลี่ยนให้ไอ้รักนี่กูเปลี่ยนให้
ไอ้เนียวเล่นยังไงไอ้เนียวเล่นยังไง
ไปกล่องไง
กูสีแดงกูสีแดงพวกเอ้ยไอ้นี่สีเหลืองได้ไหมอ่ะ
อ่ะ กูขอตรงกลางแล้วกันที่รู้อะ
กูสีส้ม
กูจองแล้วเว้ยกูสีนี่
ไอ้รักไอ้รักวางตรงนี้
ไอชาเหลืองไป
เอาแล้วใครอยู่ตรงไหนเนี่ย
ชามาดิ
กูอยู่สีฟ้า
ไอชาไปนู่นดิ
เร็ว
ไอชาสีเหลือง
เรื่องนน
ไอชาสีเหลืองใจเย็นเพื่อน
ทุกคนครับทุกคนใจเย็นๆครับทุกคนอันนี้เราต้องพูดดีๆนะทุกคนครับเราต้องใจเย็นๆนะครับตอนนี้เราต้องพูดดีๆนะครับเพราะ
โอเคเปิดเลยเปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เปิดเด้เปิด
มาเลย
เปิดเลยอ่ะ
โอ้แอปเปิลทอง
ทุกอย่างมีค่ามาให้หมด
มีค่าเหมือนหมาในข้างถนน
อะไรนะ
นี่ไงไอ้เหี้ยกูมีเป็ดด้วยสัตว์
ไอ้สัตว์ได้เตียง
เราเดินไปเรื่อยๆเลยใช่ป่ะ
กูได้เตียงกับแอปเปิล คุ้มไหมเนี่ย
อันนี้ผมเป็นคนใส่นะครับทุกคน
คุ้มจะตาย
มันแน่นอน
ไอ้เหี้ยกูว่าไอ้นิวรู้ดิว่าไหน
โอ้มีแอปเปิลทองเว้ย
ว่าไหนมาเป็นของ
บ้ากูวางของกากของกูก็มีของกากเหมือนกัน
ทุกคนมีของกากหมด
เออ
มีดอกไม้วางหัวศพพ่อชา
<laughs>
โอ้ยมาล่อนทำพี่อะไรได้แม่งทิ้งมาเลย
อุ้ยสัตว์เหี้ยกูอยู่ได้เพชรตัวเจ็บไหม
ได้เพชรว่ะเย้
เย้กูไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเพชรต้อง14ก้อน
เฮ้ยเราได้เพชรมาทุกคน
เฮ้ยเหี้ยกูได้แอปเปิลทอง
เฮ้ยกูให้หัวซอมบี้ใครเอาหัวซอมบี้บ้างมีห้า
ไอ้พ่อใส่ไป
มีห้า
ยังไม่ได้
มีห้า
อุ้ยไอ้ขาดองไอ้เสือเหี้ยรองเท้าเพชร
ผมเอาทุกอย่างนะครับทุกคน
มียังไม่โม้กูได้หมวกเพชรไอ้เหี้ย
กูขอเปิด
ทุกคนผมได้เพชรอีกแล้วว่ะ
ก็ทีว่ากูได้ธนูอุ้ยไอ้เหี้ยกูได้น้ำยา
ไอชิปะปากปากโคตรดีเลยที่ทุกคน
ทุกคนครับอย่าเพิ่งพูดคำหยาบนะใจเย็นๆ
เออใจเห็นไหมพี่รักเขาพี่รักต้นรอเขาพูดแล้วนะเห็นไหม
ครับครับ
โอ้นะพูด
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครได้กระดูกมั้งวะกูมีหมาว่ะ
คำหยาบ
กู
มีด่างท่านนึงครับได้กระดูก
ได้กู
ไม่พอสมผลของคุณ
ได้
เฮ้ยเอาที่ขุดมาด้วยนะแนะนำอ่ะเพราะว่าเราจะขุด emerald กัน
เออใช่ไงกูเอา
หยอกๆเรามาขุด obsidian
เออไงกูเอามาแล้วนี่ไง
กูไม่มีที่กดเลย
เอาอีรอกูด้วย
เดี๋ยว
โอ้
เอาอันนี้มาทำไมวะเฮ้ยกูว่ากูเอานมดีกว่านมผู้หญิง
ไม่ใครรอกูเลย
ครับน้องๆ
คนละเกียรติไง
ทุกคนใจเย็นๆนะอย่าห้ามพูดคำหยาบนะครับ
ได้ รังเกียจกูใช่ไหม
ตอนนี้โมโหเลย
อุ้ยนี่เออนี่มีใครเอาอันนี้ป่ะอะไรวะถุงเออรองเท้าเพชรอะ
เฮ้ยเพิ่งไปใครได้ปุ่มใครได้ปุ่มวางใครได้ปุ่มวาง
ไม่ได้ได้แต่ดอกไม้
ปุ่มอะไรนี่เหรอ
เฮ้ยกูบอกให้ทุกอย่างเลย
นี่ไงกู
ไอ้เหี้ยชาทำเหี้ย
นี่ไง
กู
ไงกูวางนี่ไงกูวางเลยนะ
พี่จะตีกูดิใครมันตีกูวะ
กูวางแล้วทุกคนเฮ้ยกูวางแล้ว
ไม่ทุกคนวางฟังก่อนจัดเรียบจัดเตรียมตัวให้ตัวเองให้เรียบร้อย
แป๊บนึงแล้วกัน
จัดที่เรียบร้อยวางของอะไรเรียบร้อย
กูอยากรู้กูได้เหล็กมาทำเพื่อ
ไปฝากหลวงพ่อมั้ง
ไอสัตว์กูจะต่อยมัน
นี่ผมมีนะทุกคนนี่
แป๊บนึงแล้วกันแล้วขอครับของก่อน
อ๋อยังไงมีที่ขวดเพชรดีกว่าโอเค
มึงมีที่กดเพชรแต่กู
แป๊บนึงนะขอครับของก่อน
ส วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ทำไมไม่พูดต่อล่ะครับ
ขอโทษทีพอดีลืมเหรอครับเออฮือ
เฮ้ยได้เพชรว่าใครจะเอามั้ง28ก้อน
ผมขอครับ
นี่ไงกู
ไม้กูได้แล้ว
พอดีบ้านผมรวยอะครับ
ตีกูอ่ะจะไปตามหาไอ้สัตว์
กูไม่ได้จะบอกนะกูถึกสุดในนี้เว้ย
นี่มา
ไม่ได้หรอ
เออต้องมีกูเพชรของกูเนี่ยไม่ได้หรอ
เฮ้ยใครขอยืมหน่อยดิขอยืมหน่อย
ได้ กูมีแป๊บนึงนะ
เฮ้ยกูขอดิ
กู
เอาใครมาตีของกูไปอ่ะ
มี
กูขอคนนิดหน่อยโอเคได้แล้วไอ้เนี่ยแบบ
เฮ้ยกูไม่มีเลยกูไม่มีสักอันหนึ่งเลย
ใจเย็นเพื่อนเริ่ม
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยมีใครเอาไม้ไหมกูมีไม้
ว้าว
เอาปะ
ใครเอาเพชรกูให้เอา
กูขอเยอะๆเลยเพราะว่ากูไม่มีมากเลยตอนนี้กูจะไว้
เพชรเอาเพชรเอาเพชรเอาไป
รองเท้า
ทุกคนอย่าแย่งผมสิทุกคน
แบบรักที่สบายใจ
เฮ้ยได้บอกกูเป็นแทงเลยเฮ้ย
แล้วกู
เฮ้ยเรามีเพียงแค่2 งานเอง
มึงดูเฮ้ยดูทุกคนดูกู
ไอ้กูมีสามอันเอามีสามอัน
อะไรอะ
เฮ้ยใครเอาเฮ้ยนี่ใครเอา
เอาไป
ทิ้งให้เราหน่อยทิ้งให้เราหน่อย
มั่งเดี๋ยวกูวางกล่องไว้ให้
อีกสามอันเอาไปละ
เฮ้ยใครได้คุณเพชรอยากได้ดาบเพชรว่ะ
อีกสามอันเอาไปอีกสามอันหลังไงหลังเอาไป
ดาบเพชรเหรอ แป๊บนึงว่ะกูไม่
ทำไมมันรุ่นไวอย่างงี้วะเนี่ย
ที่ผ่านแล้วกูไม่มีเฮ้ยเอ้ยอันนี้กูขอเพชรก้อน
ขอบคุณมากครับผม
ก้อนนึงดิทุกคน
เฮ้ยไปตกปลากูเจอแล้ว
ทุกคนขอเพชรก้อนนึง
เอามาทำอะไรวะเพื่อน
ไม่มี
เอาไปทำที่
ใครหนูครับ
กูอาหารครับ
คนครับฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยนี่ว่ากูไม่เอาดีกว่าเพราะกูมีดาบอันนี้แล้วเหรอ กูมีขวานแล้ว
เดี๋ยว
น่าจะหลอนแล้วล่ะพวกมึงเนี่ย
ตกปลาไง ตกปลา
ไอ้ ตกเบ็ดไงเพื่อน
พวกเราใจเย็นๆนะ
ตีหาพ่อมึงเหรอ
เปลี่ยนเกียรติมั้งเอ้ยเบียร์เบรกป่ะ
ครับทุกคน
เห็นไหมพี่รักกับพูดแล้วใจเย็นๆอ่ะ
เอามา
มีบล็อก
กูนี่
พร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงกูว่ากูจะเอาของติดตัวไว้ก่อน
ยัง เอา เล็กมา สวย
เพชร ที่ผ่านแล้วไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูเอาไก่มา
ทุกคนไม่ต้องสังเกตทำไมมันเล็กๆนะครับเพราะว่า
ไอชา
เพราะกูปรับซอมบี้มาแล้ว
ไปเหี้ยชายังไงไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เหี้ยนี่เป็นทุกอย่างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชาคนเดียวนะครับทุกคน
รักแต่แฟนไม่รักแม่ชั่ว
รักแต่แฟนไม่รักแม่
คอยดูกูจะฆ่ามัน
เอายังเอายัง
แป๊บนึงขอจะ
ยังครับดาบก่อน
เฮ้ยกูได้
ของก่อน
healer กับแทงว่ะ
สวย
นี่ไงกูมีอยู่เลือดอยู่ไอ้เหี้ยเยอะไอ้เหี้ยแต่กู
เออ
อันนั้น
ไม่มีตัวนู้น
ฮิวเลอร์คืออะไรแอปเปิลทองเหรอ
เออ
เฮ้ย
เราก็ได้เหมือนกัน
เริ่มเลยขี้เกียจแล้วว่ะพูดขี้เกียจพูดแล้วครับน้องๆ
กูมีธนูเอาดิ
กูมี
ไปใครเข้าก็เข้าเลย
ไปเลยน้องๆ
โอ้ย ใครตีกูใครตีกูเมื่อกี้
ใครเป็นแทงไปเลยครับ
ไอ้นิว
กูไปแล้ว
มึงไง เฮ้ยมันไล่กูอยู่ไหน
โอ้กูตีเพลินเลยไอ้สัตว์
เวร
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปกัน
มาดิ มาดิ
แทง
เข้าไปดิ
มาดิทุกคนมากูแทงให้อยู่ทุบ
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
ใครคือผู้กล้าไปเลย
กูอยู่จะตายอยู่จะตาย
ห้ามตายห้ามตายห้ามตาย
รอแป๊บรอแป๊บไอ้สัตว์
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอากูปาทิ้งกันเลยกัน
ไอ้สัตว์กูไปแล้ว
ทุก
เฮ้ย
กูไม่อยู่แล้ว
คนช้าทุกคนช้าทุกคนผมมาแล้ว
อันนี้หิวเลือดหิวเลือด
กูอยู่
ทุกคนมาเร็วทุกคน
ไอ้
ในมุมมึงกูตีมึงนะ
ไปแล้วจ้ากูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่สนอ่ะ
ปากกายช่วยกู
เฮ้ยใครมีไฟวะใครมีไฟ
ทุกคนหนีออกมาทุก
ไม่มี
เอ้ากูจำได้มีคนหนึ่งมีไฟไม่ใช่หรอ
คน
โอ้ยจะตีกูตายใครตีกูตาย
ไม่มีเลย
กูกำลังกินแอปเปิลทองอยู่
กูตายแน่
ทุกคนช่วยด้วย
กูตายแน่
อย่าไอ้ควายอย่าไอ้ควายอย่าเพิ่งตาย
ทุกคนกูจะตาย
มึงดูกู
เอาผมตายทุกคนผมตาย
มึงดูว่ามีใครบ้างมันช่วยกูเลยสักตัว
เช็ดแม่นี่กูตายแล้วชา
ไม่มี
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยยังรอดอยู่
ไอ้เดียวกูจะตาย
ไอ้รัก
ยังรอดทุกคน
ไว้อะไรตัวเอง
กูยังรอด
เฮ้ยทุกคนกูยังรอดอยู่เว้ยกูหนีกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ คิวตีให้ตาย
โอ้
วันดีดีดี
กูสู้ไม่ได้ กูสู้
ไอ้
ดี
ไม่ได้
เดียว
ดีเฮ้ยอย่ากดกล่องสิรัก
เฮ้ยกูยังรอด กูยังรอด
เฮ้ยกูสู้ไม่ได้
กูรอดกูรอด
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยช้ากูขอของช้า
กูรอดทุกคนกูรอด
เฮ้ยกูยังรอดยังไม่ตายเลยกูโดนมาขืนอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาแมงมุมออกไปดีไอ้
ไอ้
ทุกคนกูรอดทุกคนทุก
ยีนาย
ลา
คน
เฮ้ยกูโดนยังไงฟินิตี้
ก่อย ทุกคนลาก่อย
เฮ้ยตอนกลางคืนมันหนักกว่าเดิมมันนะบอกให้
อะไรวะ โอ้
ลาก่อยลาก่อยลาก่อยลา
เครียดละ
กูบอกแล้วใครไม่มี
ทุกคนผมขอไปจากโลกนี้แล้วนะครับ
กู
โอ้
ก่อนนะครับทุกคน
นี่นะคะ
ผมได้สร้างกับดักตรงนี้ไว้แล้วนี่ไก่แย่เป็นมุมนะคอยกันไว้
ทุกคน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 อย่าเพิ่งเข้าไปเชื่อผม
ทำไม
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปครับเพราะว่าตอนนี้เราแบบยัง
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไม่พร้อม
เฮ้ย skeleton มาจากไหน
เฮ้ยไอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดพิษติดพิษ
ทุกคนทุกคนฟังก่อนทุกคนฟังก่อนเราต้องมีนี่ทุกคนเราต้องพร้อมก่อน
เชี่ยติดพิษ
ที่กูอยากรู้คือ
เฮ้ยระวังครู
อะไร
skeleton มาจากไหน
เพราะตอนนี้เรายังไม่พร้อม
มากับพ่อไม่แต่
ทุกคนมากูมีพลังเว้ยเฮ้ยกูคือไซตามะ
เหี้ย
ปาปาลบลบลบปาปาปา
ตายละ ตายละ
ไอ้เหี้ยอะไรตีกูอะ
กูไม่อยู่แล้ว กูไปแล้วกูทิ้งเพื่อนแล้วไม่อยู่แล้ว
ไป
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ
ผมเหลือ
กูพระเอกไอ้สัส
ชา เอ้า
ไอ้กอดกู
ไอชา
กูคือพระเอก
ทุกคนหนีก่อนทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
เจ็บ
ไอชาไปไหนชา
ใจเย็น เดี๋ยว
กูคือพระเอก
ขอป้าก่อน
เฮ้ยไอเชี่ยพระเอกว่ะ
เฮ้ยตายห่าก่อน
เฮ้ยไอบีพระเอกว่ะ
ปิดปิดปิดไอ้บี้เอ้ย
เฮ้ย
มาทุกคนครับทุกคน
ไอ้รัก
อะไร
บอกเองตายห่า
ตีตีตีทุกคนตี
มาดิ
ตีเลย
ทุกคนตี
ไอ้เหี้ยไอ้มันตีกูยิงจังแม่
กูคือพระเอกไอ้สัส
ฟังก่อนฟังก่อนทุกคนฟังก่อนทุกคนฟัง
อะไรอะไรอะไร
ไอบีเดี๋ยวตายไอบี
เราอย่าเพิ่ง ทุกคนต้องมีคนป้องกันคนหนึ่งเพราะว่ามันมี skeleton อยู่ตอนนี้
กูเองกูกันได้
เฮ้ยใครไปใส่ธนูดูไปธนูให้
กูกันได้กูมีธนู
เราก็มีธนูเราก็มีธนู
เอามายิงมันยิงมันยิงคนมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปคนละครบระยะใกล้ๆนี้ให้ทุกคนทุกคนตี
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงอีกแล้วยิงทำไม
ยิงธนูยิงธนู
เฮ้ย
โอ้ของ
เฮ้ยทุกคนทุกคนถ้าใครมีไฟเผาเราเข้ามาในน้ำนี้ได้เพราะผมเทน้ำไปแล้ว
แต่ละอย่างที่อยู่กับกู
ชาไอ้มันทองมาชา
อัจฉริยะเหมือนเชี่ยชาเลยเหี้ย
ให้ผมขอหน่อยครับนิวผมขอหน่อย
ไอ้เหี้ยกูโดนไฟอีก
เออ
วันนี้นี่ในกล่องในกล่องในกล่อง
แล้วยิงทำไม
ฉลาดหน่อยไม่ไหวชาโง่ชิบหายเลย
ในกล้องไหน ในกล้องไหนครับ
เฮ้ย
เหี้ยเนี่ย
ฮะ
นี่นี่นี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ทุกคนในกล้องไหนทุกคน
ทุกคนนะ
กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้เออกล่องไป
ผมขอหน่อย
นี่
ใครบ้างนี่
ผมครับผมขอหกลูกพอ
บอกกันดิ
ไม่รู้
ทุกอ๋อนี่ทุกคนนี่กูมีน้ำอยู่อ่ะกูวางน้ำไว้อ่ะมาให้นายละ
อยากตายไหมล่ะ
เฮ้ยใครไม่มีไอ้มันทองมาดิ
กูมีดินเอาเปล่า
กูมีน้ำกูมีน้ำ
ไอชามีไอ้มันทองไหมเนี่ย
ไม่มีเลยสักแห่ง
เอามาดิมานี่มา
เราใช้อะไรเหี้ยเดี๋ยวตายแล้วมึง
<laughs> ชาดิชาตามกูมา
ไอ้เหี้ยกูจะไปอีกแล้วยิงทำไมเอาทางออกวะ
ชาดิอะ
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างอ่ะเฮ้ยเค้ก
สู้กับอะไรอ่ะ
เอาไปเร็วๆ
กูมีไอ้รักกูมีแอปเปิลทอง
ตายจะแตก
ไม่
อาชานี่ชุดก็
สู้กับอะไรอ่ะ
สู้กับพวกซอมบี้นะไหนทุกคนหลบทุกคนหลบ
แม่มุม
อาชาบวกเพชรชาบวกเพชร
ซอมบี้หรือ
เต็มเลยยัตแม่ก็มาก็มาอ้าวกลัวตาย
ทุกคนตายทุกคนตาย
เอายาฮีเลอร์ไปชา
กลัวตาย
ไปละ
ทุกคนหลบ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 ใคร
แล้ว
ได้เลย
มีอาหารบ้างอะพวก
เฮ้ยซอมบี้มันมาแล้ว
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวดิ
เฮียเฮียเฮีย
มีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมีเต็มเลย
วัววัว วัว
เอาไปเอาไป
เฮีย
วัวจ๋า
ใส่อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
วัวจ๋าพี่ขอนมหน่อยจ้าวัว
ไอ้สัตว์ใครตีกู โอ้โหเจ็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วัวจ๋าพี่
กูคือพระเอกไอ้สัส
ทุกคนระวังนะครับทุกคนทุกคน
วัว
ใจเย็นใจเย็น
ทุกคนเราไม่ใช่บุกอย่างเดียวนะเพราะว่าเราต้องมีแผนการด้วยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ เป็นยังกูขอนมนมก่อน
ใครมีเกาะเพชรใครมีทุกอย่างเป็นเพชรอะเข้าไปช้าเลยเพราะว่ามันเพชรไม่แข็ง
วันนี้กูมีขวาน
เอา skeleton ก่อน
โอเค
skeleton ก่อน
กูใช้ขวาน
คนระวังนะทุกคน
เฮ้ยเฮีย
ขวานกูแรงกว่า
เฮ้ยหลบดิหลบดิใครก็ได้เลยไอ้ชาหลบดิชา
กูใช้ขวาน
เอา skeleton ก่อน skeleton ก่อนหลบดิ
ระวังทุกคนทุกคนหน่อยเอ้ยทุกคน
ไฟ
ไอ้เหี้ยแม่มุมไอ้เหี้ยเลยแม่มุมออกมาไอ้เหี้ยตรงแม่
เอามันตาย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 ครับตาย
ไอ้ พวกมึงโง่โง่
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเว้ยมาดิ
เฮ้ยทุกคนทุกคนฟังผมบ้างดิทุกคนอย่าพยายามอย่าบังกันไว้เดี๋ยวมันโดน
เอออย่าบังอย่าบังกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตายได้เหี้ย
ฮัลโหลไปละ
อ้า
ชี้ผ่ายแล้วโอ้
ไปเพื่อน
อะไรครับเนี่ย
ทุกคนอย่าบังดิ
ตายแล้วยิง
โอเคครับมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ผมขอคัดเมื่อกี้นะเป็นเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยป้าจะบังป้าจะบังดิ
ยิงยิง ยิง เออ
เฮ้ยติดเฮ้ยใครยิงวะ
ตาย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 
ไปไอ้เหี้ย
นิวลบดินิวลบนิว
เหี้ยกูติดกันแป๊บแป๊บแป๊บไอ้ละ
ตาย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 
ตายเรียบ ตัวก็ตัดใจ
ตาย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 
ใครบังวะ
เฮ้ยเงียบดิเดี๋ยวกูต่อยเข้า
ตาย
ไอ้ปั๊บบังอ่ะ
ให้เลยอะ
ตาย
โง่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูติด
เอาเฮ้ย
ตาย
กูติด
ไอ้ปั๊บบังไอ้ปั๊บ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เป็นการทำคลิปทุกคนต้องใจเย็นนะเว้ย
อะไรอ่ะ
ได้ยินยังได้ยินนะยังเออ
นี่การทำคลิปทุกคนใจเย็นดิ
เอาสิเจอสุด
ใครวางดินวะ
กูคือพระเอกไอ้สัส
ใครสั่งเวยกู
ไปดิ
ใคร
ไอ้เหี้ยปาฆ่า
ใครสังเวยกู
ไอ้ปั๊บค่ะ
ใครสังเวยกู
ฆ่าพวกกันเองอ่ะ
ลุงอยู่แล้วที่บอย
มีคนสังเวยกู
ควาย
ตาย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 
ใครวางดินไว้
ไอ้ชาตาย
ตาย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 
กูคือพระเอก
ไอ้
ชาโทษ
ตาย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  headshot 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 headshot
กูคือพระเอกเอาไว้
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งไหม
ไอ้เหี้ยนี่
จ้ากูโทษ
ไอ้เหี้ยอะไร
โอ้โหกูไม่ลงเลยสักอย่าง
ทุกคนทุกคนเดียว ทุกคนหน่อยทุกคน
มาดิมาดิ
จะตาย อ้าวกลัวยังเลย
นี่กูจะตาย
หนุกเกิน
และไอ้ป้ามันจะตีกูทำไมเนี่ย
โอ้
ก็มา
ใครตีพระเอก
เ
พระเอก
คอยดูว่าอีกตายห่า
กูมาแล้วกูมาแล้วกูเอ้ยกูกำลังกูแทงอยู่
ขอให้ว่าเอก
ฮ้ยไปเร็วไปไป
เอา
ไปมา
กูเพิ่งจะมาเองไอ้สัส
ตัว ลงน้ำตัว
เฮ้ยกูเร็ว
เฮ้ย ใครมี pickaxe เพชรมันขอ pickaxe หน่อยขอ pickaxe หน่อย
เอาไป
เหี้ยเอ้ยเหี้ยกู
คนทุกคนระวังทุกคน
อยู่ดีกูก็ตายห่าซะงั้น
ไอ้เหี้ยกูตาย
ให้รู้ว่าคุณค่า ชื่อบีอะไรรู้ดิ
เดี๋ยวคอยดู
ไอ้ลงฆาตกร ไอ้ฆาตกร
100% 100กูตั้งหลังไหนนะ
ปั๊บเพลงมาแล้ว
เฮ้ยใครจะได้กันกูดิกูจะไปขุด spawn กู
ได้
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไปขุด spawn กันกูหน่อยกันกูหน่อย
กันอยู่
กูเองกูเองกูเองแล้วกูเอง
เดี๋ยวไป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 
กันอยู่กูคือพระเอกไอ้สัส
ลุงตู่
กู
กูทิ้งแม่งเลยสัตว์ป้าเปล่าพูดผิด
ตัด หาแล้วเข้าคุกกับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ spawn
ไป
ทุกคนยิงทุกคนสวย
กูคือหลงกูแค่ไม่เหี้ย กูมาแล้ว
เฮ้ยซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเกมจะเป็นไฟทุกคนช่วยหน่อยทุกคนช่วยหน่อย
อย่าลืม
เออกูตีใครเนี่ยช่างแม่ง
ไอ้ยังไงกันกูกลัวอะไร
กองไฟ8 เมตรกองไฟ8 เมตรระวัง
นี่ไอ้นี่สองบล็อกไอ้สัตว์
ถอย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 
เออ
ไอ้เหี้ย
คุณสปอนคุณสปอน
กูถอยได้แล้ว
กูตีอยู่
เอาดิเจอปอนกูไอ้กูตายตาย
ไอ้สัส
กูโดนทำเราเฮล
กูตายแน่กูตายแน่
ทุกคนฟัง
ไปแล้วไปอยู่แล้ว เดี๋ยวละ
เฮ้ยคุณสปอนคุณสปอน
3 2 1ลุย
ไอ้เหี้ย
ลุยจะตายอยู่แล้ว
ไอ้ไรไอ้ไร
ลุยเลยลุยเลย
ลุยลุย
ลุยเลยมึงอ่ะ
เออไอ้ชาไอ้ชา
กูรออยู่ลุยเลยลุยเลยกูรอมึงอยู่
ลุงตาย
ไม่ตาย
เฮ้ยถอย
ทุกคนผมพร้อมแล้ว
โถแม่งเลยทุกคนโถมโถม
ผม
ผม
ตีตะปอนตีตะปอนนี่ตีตะ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ใจเย็นใจเย็นไอ้เวร
ปอน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นบีกับ
ไอ้บี
ไป
กูไหม
ลุยเลยกูรออยู่
ไอ้สัตว์ กูโดนหนูทำร้ายร่างกาย
กูโดนทำลายร่างกาย no
ตายแน่
เอาลุงเข้าโรงพยาบาลดิ
ทุกคนช่วยผมที
ไม่ช่วยล้างเรา
no
เร็วเราสนใจหนึ่งยวง
oh my god
ไอ้เหี้ยเกิด
โอเคครับทุกคนใกล้ชนะแล้วทุกคนรีบคุณเร็ว
คนเลย
คุณเร็ว
oh no
คุณสปอนหมดแล้ว
เร็วคนเลยกูไม่มีที่ขุดให้มึงอะไรเหี้ย
คุณเยอะคุณเยอะคุณเยอะ
เอาเลยชาร์จ
เร็วกูใช้มือขุดอยู่เร็ว
เฮ้ยจะบางดีเฮ้ย
ขังตัวเองอยู่เนี่ยกูขังตัวเองอยู่
จะบางใคร
ทุกคนหลบทุกคนหลบดิ
กูเองกูเองกูเอง
เฮ้ยปั๊บไปปั๊บเร็วโอ้ในที่สุด
ตัดแก้กูไม่ได้ตัดเอาซีเรียสของมึง
สวรรค์มาแล้ว เฮ้ย
มามวยมา
เย้ทุกคน
เอ้ ยกูคือพระเอก
ยัง ออกมาออกมาออกมา
เอาแม่งเอ้ย
ออกมา
ใจเย็นใจเย็น
ทุก คนออกมาก่อนใครจะสู้ก่อนก็สู้ก่อน
เออ ใครขึ้นไป
ต้องเป็นคู่คู่นะเว้ย
ไม่รู้กูขอพวกมันจะตายเพราะกูกากกับพวกมึงมึงดูกู
เออใครขึ้นกับใครขึ้นใครขึ้น
เอาบีกับไอ้นิวเลยไปคู่เอกไปเลย
กูขอร้องกูขอเป็นคนสุดท้ายเพราะมึงดูชุดกูซะกาก
นิวไป
อยู่ฝั่งนู้น
แค่ไหน
หุบปาก
วัดที่ไหน
ยังอย่าเพิ่งบอกว่ายังไงสัตว์
ยัง
โอเค
เอาใหม่เพิ่มเลยก่อนเพิ่มเลยก่อนทุกคน
รีบไปนะ
ตายบอกเลยอ่ะโอเคครับคราวนี้เรา1-1กันนะครับให้เราเลือกคู่แล้วครับ
แป๊บนึงหาของอยู่
ใครมาวะ
แม่มั้ง
พวกซอมบี้พวกอะไรมาระวังนะ
คราวนี้กูจะไปที่หนึ่งอยู่นะ ไอ้ที่ช้าซอมบี้ช้า
นี่
ไอ้ช้าซอมบี้
ช้าตบซอมบี้ตบอะไรก่อนเร็ว
ช้าตัวพี่
ยิงเหี้ยช้าแล้ว
ไอ้ช้าไปซอมบี้
โทษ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 
เฮ้ยอย่า
ยิงชาอยู่
ใครฆ่ากูนะ
เปล่า
สู้กันเลยสู้กัน3 2 1 เริ่ม
เดี๋ยว
สู้ดิไง
มึงยิงใครสัตว์
มา
ไป 3 2 1 เริ่ม
กูไปเอกไอ้สัตว์ มาดิคิวเฟี้ยวไอ้เหี้ย คิวเฟี้ยวไอ้สัตว์
เอาอันนี้สองคนกำลังสู้กันสู้
คิว
ไอ้รัก
กัน
เฟี้ยวไอ้
ไอ้รักนี่ไอ้รักรีบมาเพื่อเป็นผมเองช้าช้าช้า
เออ กูคือพระเอกไอ้สัตว์
ช้าช้าช้า
เฮ้ยนอกรอบนอกรอบ
อ้า
เข้ามาดิครับโอ้โหปากอย่างดีแต่แพ้
มาเฮ้ยไอ้นิวออกไปให้ชาไอชากับไอ้ปั๊บสู้กัน
ไปตามไปตาใคร
มึงดูกูสิ
ไป
ช้ามาดิมาช้ามา
เออช้าขึ้นไปช้า
เอาชาเอาก็ชา
มึงดูตัวกูสิ
ไปขึ้นไป
เอาก็กูไปชามานี่ชามานี่พี่
นี่มา
เอานี่เอาเรื่อง
ไอ้ชายมันทองชา
นี่ชา
ไอ้แต่นี่แค่มึงช่วยชาเหรอ
ไอ้ชามันจนมึงดูโจดูชุดก่อนดูชุดมันก่อน
ชาไป
ทุกคนรักไอ้ชา
ชากูให้มึงแล้วนะชา
ไปขึ้นไป
ชากูให้มึงแล้วนะเพื่อน
เชี่ยหน้าหมันไส้หน้าตกมากเลยนะ
ไปขึ้นไป
ไปกี่มาทองก่อนกี่มาทองอย่าพึ่งเอ้ยไอ้ชิปั๊บ
ไอ้สัตว์
กูตี
ไอ้ชี้ที่ปากกี่แถบยังเกรียนอีก
ไอ้ชาไม่ต้องชาไม่ต้องกูขอหาย
เฮ้ยดิกูเชียร์รอบสนามเพื่อน
เราขอหาย
เอาเลยหนึ่ง
ฟาร์มของเงินกู
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไอ้เหี้ยขวาน
เอาเลยเอาเลยขวานช่างมันมึงเป็นดาบมึงจะกลัวมันเฮียอะไรขวานนะเป็นน้อยกว่าดาบอีก
เร็วให้ เร็ว
เออนั่นแหละสวย
กินชิวๆอ่ะ
แต่มันต้องคอมโบนะ
เฮ้ยใครมีหมวกให้ผมมั้งอะผมขอหมวกหน่อยดิหมวกเพชรอะมีปะ
แต่ตอนนี้มันแตกอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวกูให้แป๊บนึง
เอา ไอสัตว์มีค้างด้วยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยก็มึง
เดี๋ยว
ไอ้รักนี่รักนะ
นัก
ไอสัตว์ออกนอก
ไหนอะ
ในตัวกูเนี่ยใน
วง
ไหนอะไหนอะ
ตัวกูในตัวกูในตัวกู
เอ้าไอ้ช้าไอ้เหี้ยมึงปอกันนี่แหละไอ้เหี้ย
ไหนอะเพื่อขอหมวกหน่อย
นี่ไง
มึงเอ้า
เอ้าใครชนะ
นี่ไง
หมวกอะหมวกสวย
เอ้าโอเค
ไอสัตว์ไม่อยู่แล้ว
ต่อไปรักคือไอ้รักขึ้นไปรักขึ้นไปปั๊บ
กูตายดีกว่า
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้เนียวมึงอ่ะไอ้เนียวไปมึงไปนึงกลับไปรับไป
ตาย
กูไม่อยู่เลย
มาดิมา
ใครจะหนึ่งหนึ่งกับปั๊บ
กูแบบไอ้สัตว์
ไอ้วีไอ้เหี้ย
ใครจะหนึ่งหนึ่งกับกู
ไอ้รัก ไอ้ปั๊บขึ้นไปดิปั๊บ
มันล่อกูไปไอ้สัตว์
พอใจเย็น
ตรงนี้เต็มเลย
อยู่ที่ไหนปวดประสาทตลอด
ไอ้วีตรงนี้เต็มเลย
มันน่าจะปัญญาอ่อนทุกคนอย่าไปเชื่ออย่าไปฟังมันมากนะครับ
ตรงนี้เต็มเลย
มาใครขึ้นกับกูมาไอ้รักไหมไอ้ปั๊บไปไอ้ปั๊บไป
ไม่ไม่ไม่มึงพูดก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดาจริงดิ
ไอ้บีตรงนี้เต็มเลย
โอเคต่อไปผมกับไอ้รักนะครับ
แล้วนะทุกคน
ความของ
ไป
เฮ้ยของผมเพชร
มา เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้คิมจิ
คอยดูกูจะรังแกพวกมึง
<laughs> เดี๋ยวกูจะรอคลิปหน้า
เดี๋ยว เอาได้จ้ามึงแพ้
ทีมกูโดนร่างกาย โอเค
นิวทิ้งของกันดีแล้วก็เก็บโมเพชรอะ
ไอ้ช้างอยากเทียนไอ้ช้าง
เออได้แล้ว
ไปอยู่ฝั่งโน้นไป
เทียน
ไอ้ชาเกียน
ไอ้ช้างแม่งเล่นสนุก
ไปอยู่นู้นไป
ไอ้สัตว์ซอมบี้กูไปแล้วไปอยู่แล้ว
โอเคครับ ไปรับมากูเนี่ย
เฮ้ยมันจะขับเฮ้ยจะโดนไหนไอ้ชา ไป
โอเคครับเรานี้เราจะเรื่องกันเลยครับเราหนีจากพวกเคียนั้นมาแล้วเคลียร์เลยนะ
เริ่ม
ครับเริ่ม
พร้อมยัง
อ่ะเริ่ม เอา
โอ้ยเหี้ย
มาเข้ามาครับ
เฮ้ยเราไม่มีแอปเปิลทองแบบ enchant ป่ะ ไม่มีป่ะไม่มีอะไรป่ะ
มีกันเดี๋ยวแบ่งให้แป๊บนึง
กูคือว่าไอ้สัส
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ตายกูแน่
เราไม่มีแอปเปิลทองแบบ enchant อ่ะเราก็เลยไม่มีเรื่องนะ
ทำต่อยกูตาย
ไม่มี แอปเปิลทองป่ะ
เดี๋ยวกูให้แป๊บนึง
ไปแล้ว
ไอ้รักข้างหลังรักข้างหลัง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้พี่
อะไร
ไม่ได้แก้อาตายนี่แก้ตายตาย
เว้ย
มันมีอันนี้มา
ตาย
อันนี้อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มา
มาดิเฟี้ยวไอ้สัตว์กู
เนี่ยไม่ทอยชาร์จนี่ไง
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
สู้มึงแล้ว
กูกำลังตีมันอยู่เนี่ย
คิวเฟี้ยวไอ้สัตว์
<laughs> โอเค
แล้วไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนมันจะตามกูมาทำไม
ไปได้แมว
มาดิกูช่วยได้ไหมมึงเปล่ามาดิ
ไอ้พวกนั้นน่าจะปัญญาพวกมันไอ้โอเคมีคนตกรอบผมจะบอกให้ฟังมีคนตกรอบ2คนนะครับคือไอ้ชากับไอ้บีตกรอบแล้วครับ
กูคือพระเอกไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยแต่ไอ้บีแต่บีเนี่ยเขาน่าเก่งอยู่เพราะว่าเขาบุก story คนเดียวเลย
แต่เขาหน้าหีมากเลย
แต่เขาน่า
เฮ้ยแล้วมึงจะมาตีกูทำไมเหี้ยอะไรตรงนี้ สัส
อย่าไปมึงอะไปหมดประโยชน์แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้ช้าง
โอเคตอนนี้ดึงอะไรรักก่อนครับนึง
เดี๋ยวดิ
คิวเฟี้ยว
เอายัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้สัสนั่นดิ
แป๊บนึงดิ
กูพระเอก
ไอ้เหี้ยคนนี้กูมาไอ้ชายไอ้เหี้ย
ไอ้ชา
กูคือพระเอกไอ้สัส
เอาอะไรแอปเปิลทองวะแอปเปิลทองอะอยู่ไหนวะ
นี่ไงมันทองนี่ไง
เดี๋ยวกูขอทิ้งของ
ไอ้ละข้างหลังข้างหลังมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูขอทิ้งของก่อน
เออแล้วนะ
สู้กันเดี๋ยวยังวะ
ไหนวะแอปเปิลทอง
นี่ไงเนี่ย
เหี้ยใครทำอะไรวะ
เฮ้ย
นี่ไงเนี่ย
ไอ้สัตว์แม่งมันไม่เก็บแอปเปิลทองมาเก็บแต่ของอื่นให้อ่ะ
มึงเอาของอื่นออก
พวกมึงไป
20 ไปพวกมึงไป โอเคครับมาไอ้รักได้แล้ว
พวกมึงออกไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ไอ้ช้าเอาไปดิพวกมึงขยับไปดิพวกกูจะสู้กัน
ครับ
โอเคมาหนึ่ง
ขุดดินกันขุดดินกันเพื่อนไป
ถูกรังแกทุกคน
น่าเกลียดไง
พร้อมยัง
มาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไปเจอทุกคนถูกรังแกคนเดียว
สาม
ไอ้เรื่องกูรังแกให้ได้
ได้เดี๋ยวกูจะรังแกมึง
เราจะทำ
กูจะดูรังแกใครตีตู่กูว่าแต่
ไอ้บิ๊กที่ไหนวะ
มา
ผมขอเรื่องแบบจริงจังนะครับ
ไปเดี๋ยวกูเสียว
มึงดูรังอยู่
เอาไปดิ กูเดินไม่ได้
อ้าวถ้ากูโดนตี
เร็วคนที่เขากำลังสู้กันแล้ว
ไหวแล้ว
ไปเลยพระเอกหมายเลขหนึ่ง
ไม่ละเลแต่จะใจละเล
ไอ้สัตว์คิดว่ากูไปอยู่แล้ว
เอาเลยเจลวัดเจ็ดกูเชียร์มึงอยู่
<laughs> ข้างบนเชียร์ข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวขอไม่เอาไม่ เอามาขอเพิ่มเลือดใหม่นิวเพิ่มเลือดก่อนนิว
กูคือพระเอกไอ้สัส
ตายแล้วก่อน
นิวก็ตายป่ะโอ้โหนิวเต็มหลอดเลยอ่ะ
พระเอกตาย ไว้บอกนะกูเกลียดผมเกลียดพระเอกนะไม่ใช่พระเอก
มันชอบนางเอกอะ
มากูจะวายร้าย
นิวเดี๋ยวมึงเลือดมึงเต็มเลยเหรอ กูตีมึงไม่เข้าเลยใช่ป่ะ
<laughs>
เอาดีๆทำไมกูตีมึงโดนแต่ตีไม่เข้าอ่ะ
แต่กล่องกูจะพังแล้วล่ะ
เหี้ย เราเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย
พร้อมยัง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เหี้ยทำเหี้ย เอาหนูมีมันที่เหี้ยอะไร
อะไรวะ
ยิงใครสักคน
มาดิ
มึง
พระเอก
คนเดียวทำได้
พระเอก
กูมีคนเดียวกู
พระเอก
ไหว
ไปเลย
ทำไมมันปิวเลยวะ
มาเข้ามา
ไอ้สัตว์มีคนรังแกกู
เฮ้ยมา
เฮียดูทุกคน
มา
ตัวก่อนเอาเฮ้ย
มันค้างว่ะมันค้างว่ะ
จำไว้กูจะฆ่าพวกมึง
ช้าไปเลย
ใครเพื่อนเลิกมึงอีก
มา
มาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องเกียร์ไม่ถอนนะ
ไม่ต้องกินเนาะไม่ต้องกินเอ้ามันชอบหลุดอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะหลุดสั่งเวททำไมเนี่ยไอ้สัส
<laughs> ดีดังไส้ใหญ่นะ
มาพร้อมยังไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกัน เอาเหี้ยเอ้ย
หนึ่งสองสาม
ชิคดูสชิคดูสชิคดูส โอ้หลุดอีกแล้วมันจะหลุดทำไม ฮัลโหล
อ่ะสรุปกูผมขอยอมแพ้แล้วกัน
มา ทำไมอ่ะ
ไอ้ปั๊บไปขึ้นไปกูยอมแพ้ กูเหนื่อย พอผมแพ้นะครับผมแพ้รอบสาม
เฮ้ยเอาใหม่ขอเพิ่มเลือดกันดิ
เกมนี้
ปั๊บขอเพิ่มเลือด
อ่ะ
กูได้นะไอ้สัตว์กู
หน่อยปั๊บ
มา
คิวแม่งให้หมดเลย
ปั๊บขอเพิ่มทองปั๊บ
เตรียมตัวครับทุกคน
ปั๊บขอเพิ่มทองปั๊บ
เพลง
ไอ้เกมดูเว้ยเหี้ยจัง
ฟังอะไรก่อนฟังเพลงเศร้าอีกแล้ว
ไอบีไอ อะไรเลยนะข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวนะ
ข้างหลังอ่ะ
มันจะมาใส่หัว
ทำนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย้
โอ ขอบคุณมากครับ
10 9 8 7 6 5 4
เดี๋ยวใครตีกู
3 2 1
ใครตีกูเมื่อกี้
กูคือพระเอกไอ้สัส
มาเริ่มได้ฆ่าเลย
มาดิ
ไอ้เหี้ยชามองอะไรชาไอ้ชามองอะไร
Help me please help me please help me help me please help me please
กูมีแค่เบ็ดกูจะสู้พวกมึง
help me please help me please help me please
กูตายดีกว่า
โอเคครับจังหวะนี้
กูตายดีกว่า
กูค้างอ่ะ
รอบชิงสุดท้ายนะครับ
รอบกี่ที่ไหน
เฮ้ยสวยสวยสวยรอบชิงรอบชิง ไอ้เชี่ยบีเกียร์ไอ้บีเกียร์
ทำไมมันไม่มีคนยิงได้วะกูไม่ระเบิดแม่งให้ยับเลย
เอ้าอุ้ยหลักที่หนึ่ง เฮ้ย
ไม่เกียนกูใช้ด้านอย่างเดียว
สมแล้วครับโน หนึ่งการต่อสู้นะครับโอ้โหเรียบร้อยไปของ
พระเอกไง
<laughs> โอเคครับขอประกาศรูปผู้ชนะคือ JJ7 นะครับหรือคือไอ้รักนั่นเองเขาเป็นโนหนึ่งการต่อสู้แล้วมึงใครเนี่ย อ๋อนี่ไอ้เฮียนิชาครับจอมรักแฟนนะครับไอ้เฮียเนี่ย
รักแฟนมันไม่ทำให้แกเก่งหรอก
<laughs> ไม่รักแฟน
ตายซะ
พอ
คนไม่จบ
ก่อนนะครับโอเคก็
บีเราคือพวกกันเพื่อน
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันคลิปนี้ลง 24 นาที
บีที่กูเป็นแชมป์ แชมป์เก่าคือเพื่อน
ขอบคุณมากครับที่ดูนะครับคลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่า
ใช่ บีเราสองคนชนะเราคือที่หนึ่งทั้งสองคน
คลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามันเล่นครั้งแรกด้วยกัน5คนนะครับทุกคน <coughs> มันเลยแหลกๆนิดนึงเอาง่ายคือบรินเลยรักชักชนะนะครับเป็นโนหนึ่งการต่อสู้โอเคนะแต่ผมก็เป็นโนหนึ่งการสร้างแบบเหมือนเดิมนะ ส่วนไอชิปปั๊บก็โนหนึ่งการปากดีนะครับทุกคนอย่าไปสนใจมันครับคือผมยอมแพ้นะครับเพราะว่าผมไม่ชอบการต่อสู้โอเคนะครับ เอาอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยบ๊ายบายครับ